ค่ะสวัสดีจ้าช่องสายฮาสายมวนของเฮานะจ้า วันนี้เฮาก็จะมากินส้มตำทะเลตำปลาทะเลร่วมนะคะ กุ้งตัวโตๆเราจะมาทำรีวิวนะคะ จากน้องๆนนคุณวิทย์นะคะ สาวๆสวยๆอ่ากินเลยจ้าเด็กๆ
เอาเลย
รสชาติเป็นยังไง อร่อยไหม บอกผู้ชมด้วยนะอุ๊ยยังไม่ได้กินอร่อยแล้วพานา
แซ่บอยู่จ้าแซ่บ แซ่บครับแซ่บ
ลูกสาวฉัน
อร่อยมาก แม่นแซ่บ
กินให้มันหมดนะ ถ้าแซ่บ
แซ่บอยู่แหวนบ่เผ็ด
ร้านส้มตำนัวยายตู้นะคะ น้องๆจากนนคูณวิทย์เขาก็มา กินกันอย่างอร่อยอร่อย
อร่อยมาก
แซ่บบอแซ่บบอ
แซ่บครับนั่นเอาสมใส่
แซ่บต้องกิน
ซ้อมเบิดแล้วแหม
โอ้ใส่มือโหลดขันแซ่บขนาดนี้ไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะ
กูบอก
ขันแซ่บก็ใส่มือได้จ้า
กลับมาหอด
คำใหญ่ๆโตๆป๊า
ปอยสู่ชีวิตมาก
ด
ปอยนอกบ่เผ็ดเนาะแหวนกำลังแซ่บ
โอ้ยนี่ล่ะนี่ล่ะ นี่ล่ะของแซ่บ
เอาสอนเห็นเนี่ย
หาสู้ไปเบิ่งชัดๆเลยนะจ๊ะ
เปียเทสู้กูไปใส่ จ้า เทสู้กูไปใส่
อยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลังจ้า โคตรทรง โอดป้าน้อง
กินเลยกินแซ่บๆนะเด็กๆ สาวๆเขาก็มากินตำป่าทะเลรวม จานใหญ่จานโตเบลเลอเบลล่าแซ่บบอแซ่บบอ
แซ่บครับ แซ่บจ้า แซ่บจ้า
พิกัดร้านนนคูนนะจ๊ะ
ขอทิชชู่นะจ้า ขอทิชชู่นะ พอกำลังข
ไป โอ้ยน้ำลายแตกน้ำเด็กน้อย
มาเลยจ้า
อุ้ยเขาก็เป็นสาวสำหน่อยไหมเนาะเขาก็อาย
เอาปล่อยสู้เขามา
เขาก็ยังอายอยากกินอยู่กระมิบกระเมียมแซ่บปานใดก็กระมิบกระเมียมล่ะ เขาเป็นสาวสำน้อยแต่ผู้ดีๆน่ะตาดีๆเด้อนนคุณวิทย์นี่นะ
ที่สมสวมเลย
กินให้เบิดเด้อกันแซ่บ
โอ้ย เมื่อย หอยยังไหนสู้
แซ่บ
เนาะ มันกินยังไหนวะ แกะออก
กินทั้งเปลือกเลยก็ได้
กินเลยจ้า กินโชว์เลยเนาะ
เออคำใหญ่ๆโลด
ตาหร่ายแซ่บอีหลี
เสียง คือว่าจั่งซี้โลดคือว่า
เผ็ดด้วยเหรอเผ็ดเห
เนาะ
ต้มยำพริก
รอ ว้า ไม่เผ็ดนะ ว้า เบียร์มึงของอื่นเบียร์
คำใหญ่ๆโหลดลูก
เอโน อืม
เจ๊ที่มีขายปูเนาะขายเนื้อ ขายฝัน
อุ้ย
ถาดบักใหญ่นะคะ
หนุ่มน้องอ้อมนะคะ
กินกับขนมเส้นป๊า
เธอเหมือนเธอ
ด
ป้าพี่ส้มใส่มือแล้วนะ
เที่ยงนี้เนาะตำยั่วๆเนาะน้ำลายแตกเดี๋ยวนี้ผู้ใดเบิ่งเขามาเบิ่งเออ
เป็นอย่างกาว
จะกินกระดาษทิชชู่ไหมล่ะ
อยากกินกันแล้วจะถูกเป็นอย่างไร
อืมจะถูกบอกเลย
จากโมงหรอ
โอ้สบายแล้ว เย็นนั่นจะดิบแล้ว
กินให้หมดนะจ๊ะสาวๆ
เราบ่หายเขาดอก
นวลจันทร์ดีน
บ่กล้า
ดูสองนิ้วหน่อยฟู
แล้วนะ
สิบโมงก็ว่าเราเรียน
แล้วเหรอมา แล้วเหรอมาสวยเองอ่ะ
อุ้ย
มือกับบ่หรอก
เราต้องหัวใจว่าเราไปประชุม สองนิ้วแม่แวนสองนิ้วแม่
เด็กน้อยวัยรุ่นเขาก็มักกินส้มตำอยู่เดะล่ะเนาะจ้าเนาะ
ครับ
กินนำกันหลายหลายคนแย่งกันกินป๊าด
ล่ำ
สุดยอดแล้วเนาะ
ครับเนี่ย
เอาให้สุดเลยเดี๋ยวมี อีที่มีสู่ชีวิต
เธอเป็นหยังเธอแซ่บติ
ฮ้อน
ฮ้อน โอ๊ยกินตำบักหุ่งมันก็แซ่บก็ฮ้อนจั่งซี้ล่ะลูก
ปากแดงมาแวนกูบ่ะ
เออ
อืม
จากว่าห้าง
ยกโป้ให้ยายดูคันแซ่บ โอ๊ยสุดยอดเลยอะ ส้มตำ
เลิศเลิศ
ส้มตำป่า
นี่เอาไปคู่อีกเปียงเนี่ย
ทะเลรวม
เนาะ
เอาเลยลูกเอาเลย
คู่ขนมเส้น
เอาเลยนี่
โคเรียซอยกันแน่
แม่นโคเลโคเลแปลว่าอะไรลูกโคเล
เอาของไปเลยแวน แต่ว่า
โทน
มนุษย์มนุษย์มนุษย์
กวน นี่นั่น
ก่อนผม โอเค
สุดยอดแล้วสีสันหน้าตานะจ๊ะเนาะโอ้ถาดบัก
อร่อยครับ
สองหนึ่งกูคือบอกว่า
ใหญ่
อร่อยมากๆเลยค่ะ
ที่ลง ที่ลงสู่ชีวิต
ช่องสายฮาสายม่วนของเรามื้อนี้ก็
ปักหมุดนนคูณ
ทำรีวิวกินส้มตำ
ร้านไข่ อุ้ย
ส้มตำปลาทะเลรวมนะจ๊ะโอ้สาวๆวัยรุ่นเขาก็มักกินกันนะจ๊ะเนาะโอ้ยสาวๆแหลกแย้มตะเอาะแตะแอะ
เอาไปอยู่นะ
ที่มีเป็นอย่างนั้นน่ะ
ตะเอาะแตะแอะ
อุ้ยอุ้ยสูนนะเนี่ย
ปักหมุดพิกัดโนนคูณนะจ๊ะเด้
ใส่มือ
อ
ขออนุญาตใส่มือได้ไหมคะ
เอาเลยจ้า
เอ้ย
เอาเลย
ขายดีดีพอละจ้ะบรรยากาศร้าน
นี่มีคนใช้มือแล้วหนึ่ง
บรรยากาศร้านยายแม่ค้าเราก็ขายเราก็หมานเติบอยู่แต่เด็กน้อยวัยรุ่นเด้ร้านเรานี่เขามากินอม <laughs> แม่ก็น้ำลายแตกนำอยู่เดะลูก
อู้แบบมันเลยสุด ผู้บอกผู้จี ไม่น้องใส่ละครับ
เฮ้ย <laughs>
สรุปกลับไปเปลี่ยนชุดเลยบ่หรือจังไหนเปลี่ยนชุดเลย
เราก็จะมาเบิ่งว่า จานยักษ์จานใหญ่จานโตนี่
อีมานั่งบอกกันอยู่
ใครกลับไปสภาพแต่ละคนมันบ่ได้
น้องน้องสิพากันกินเบิดบ่
ปานนั้นว่าบ่เป็นปานนั้นว่าอิ่มแล้วเบิ่งแต่ละคน
<laughs>
อิ่มแล้วเท่ากับ
เบิดแน่นอน
แม่เดี๋ยวน้ำแข็งมาเด้อ เออ
กล้ามน้ำแข็งเลยนะ
เนาะกามน้ำแข็งให้แน่
น้ำแข็งให้น้
ปากกามยางมาเอาอันนี้มาหมุนก็สู
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บติลูก
สองนิ้วแม่ออม น้ำตาไหล เป็นตาเฮียบุ
อ๊าด
เอาทิชชู่มานะ อร่อยมาก
แซ่บหลายแซ่บหลาย พี่น้องปองปาย
มาไหมแต่มันใส่ชุด เหมือนคนอื่นแล้วมันมีอยากใส่
อุ้ย พี่น้องหอมมาฮอดพี้เนาะ
รอรอเบิ่งเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ปลาแดกเพิ่นนั่น หอมมาฮอดพี้
มันถึงแอบเซอร์ไพรส์ รู้แล้วว่าชุดเจ้าเสร็จแล้ว จะเอาให้เบิ่งละแม่ จะเอาที่เซอร์ไพรส์จะมา น้องเห็นกับ โอ้ย แบบเบิ่ง ตักอะไรมาได้
ำอร่อยจัง ความจริงจำได้
เราก็เป็น นี่ก็ชีวิตจริงของเรานะจ้ะเนาะ บ่ได้สร้างภาพ บ่ได้แสดงอันใดดอกจ้ะ ถ่ายชีวิตประจำวันลงให้เบิ่ง นี่ก็เป็นการกินของน้องน้องสาวสาวโรงเรียนโนนคูณวิทย์จ้า
หนึ่งทับสองครับ
หนึ่งทับสอง มหนึ่งทับสองนะคะ
แบบนี้ไงของเรา
น้องๆก็มาไกลอยู่นะ ฮัด ว่ามันสิบ่เบิดก็สิเบิดอยู่ตั่วหนิ
รู้สึกว่าอิ่มกันเถอะ
อ้ำ
อิ่มแล้วเท่ากับ
เยี่ยม
เอาทิชชู่ไหมนะ อร่อย เออเลิศ
แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่
แซ่บครับ เอ๊ะ
เฮ้ย
โอ้ย
แซ่บจ้า
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งว่ามันสิเบิดหรือบ่เบิดเนาะ
ตำแซ่บขนาด
หอมมาฮอดพี้เนาะพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่แหวม
ตา
หอมมาถึงนี่เลยนะคะ แล้วก็มีผักบุ้งลวก
ที่นี่เอามาที่นี่ เจ๊กู
กุ้ง หอยแครง ปลาหมึก เป็นบักหุ่ง ขนมเส้น
หอยแครง
หน่อไม้
ไปแล้ว
ผักกาดดองนะคะ
โอ้
ของแซ่บ ผักกะผักกระเฉดหน่วยผักกระเฉดเอามาแกะใส่นะจ๊ะเนาะ
เปิดเบิ่งหลายอย่าง
หอมตำดังผู้ขาแล้ว
กินแบบกัน
เน้นน่ะมาหอย
กินเลยลูก
เขามาแล้ว เยอะมากคน
ใช่เหรอ
บรรยากาศรวมๆนะคะ
เอามาน้ำแข็งมาขอดูก่อนนึง
อุ้ยแวน
มา ยังไปเอา
ลุงแบบแวนไป
บอกไปแล้วบอกนะ เอาจะไปด้วย
เอาเอามาให้น้ำแน่
แอนเป็น
เตะก็สาว
เอาเองไม่ใช่ไหม
สู้ตาย สู้ตาย
อันนี้กู อันนี้กูเอาไป
สู้ตายครับ
สู้ตายลูก สู้ตาย ของหมัก ของหมักของแซ่บเนาะ
อืมนี่มีละเสียนใดทั้งหลายโอ้ยเลยลงอีกแล้วแวน กินหน่อไม้ก็ได้
มึงก็ใช้มือหยิบสิ
เออ มือเลยลูก เอาที่หนูถนัด <laughs> เอา
อุ้ยชายแท้ใช้มือได้น่าเกลียดมาก
เอาที่หนูถนัดเลยลูก
สองนิ้วแบบแวน สองนิ้วแวน
จังสี่โลลูกจังอยู่
อุ้ยเกือบเหยียบมา เนี่ย
ที่สองก็เหยียบ
โอ้แซ่บๆโอ้รีวิวส้มตำส้มตำนัว
โอ้โอ้ยหนีบตีน
เอาหนัก
โอ้ มันสุดยอดแล้ว
เป็นอย่างนั้นน่ะจ้า
อีกจะนายคนนั้น
บอกบอเฮีย มึงเกือบถึงตีนกู อิ่มเลยด้วย
กลับไปก็ไปทำชุดต่อ กลับไปที่นอนด้วยจ้า
วันนี้เฮ็ดได้จะบอ
กินอิ่มเลยก็ได้แล้วไม่ต้องเฮ็ด อืม
อาด หน้าตาน่ากินมากๆเลยนะจ๊ะ ตำปลาทะเลรวม ใครคิดเมนูบ่ออกก็ลองเอาไปตำกินเบิ่งนะจ๊ะเนาะ ช่องสายฮาสายมวนของเฮาก็ขอสวัสดีนะคะ ยั่วๆจ้า ส้มตำปลาทะเลรวม เอยกนิ้วให้ยายหน่อย
สองนิ้วแวน
ยกนิ้วหน่อยเยี่ยม
อร่อย